ครับคลิปนี้ก็มาดู ผมทดลอง ต่อกิ่งมะม่วงนะครับ จากมะม่วง สายพันธุ์ ธรรมดา ม่วงป่าธรรมดา กิ่งนี้ก็จะเป็น สามฤดู นะครับสามฤดู ออกลูกแล้ว นะนี่ กิ่งนี้ก็มีดอก มีดอกแล้ว ถามผู้รู้นะครับใครที่รู้ว่ามันมีอายุยืนนานไหม สำหรับกิ่งนี้นี่กิ่งนี้ จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเขียวเสวย นะครับเขียวเสวย ดูใบเขียว เขียวเสวยนะครับผมเอา ยอดมาต่อไว้ มาต่อมาแต่งไว้ ก็ออกมาสองกิ่งนะลำต้นไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันดูเหมือนมันจะตาย ก็ไม่ค่อยได้บำรุงมัน เหมือนต้นเดิมมันจะตายไปซีกหนึ่ง นะครับ ซึ่งเผ่าพันธุ์เดิมมันจะตายไปซีกหนึ่ง ใครมีความรู้ก็ ส่งข้อความแนะนำผมด้วยนะครับ มันได้ผลไหมถ้าอย่างนี้อายุ ออกดอกออกผลอายุการ ใช้งานลำต้นมันจะอยู่ได้นานไหม ขอถามผู้รู้นะครับ ผมกำลังทดลองทำดู